เราดีๆหน่อย เดี๋ยวกลับไปจะเพิ่มเงินเดือนให้ตอนนี้ได้อยู่เท่าไหร่
ตอนนี้นะ
เออ
8,500
ตอนนี้ได้ 8,500 กลับไปเมืองปุ๊บกูขึ้นให้เป็น
ใช่ไหมอ่ะ
5,800 มากินกัน
เดี๋ยว
อะไรนักหนาเนี่ย
ฟังไม่ถนัด
ก็ฟังตั้งใจฟังสิ
คือหม่อมฉันเนี่ย
เอ็งอะได้เท่าไหร่
เงินเดือนนะ
เออ
8,500
เดี๋ยวกลับไปในเมืองให้พ่อขึ้นให้เป็น 5,800 กิน
เอาเท่าเดิมดีกว่า
มักน้อยจังวะ
วันๆหม่อมฉันไม่ค่อยได้ใช้อะไร
เท่าเดิมก็เท่าเดิม
จะกินอะไรกินอะไรกินอะไร
นี่ข้าวต้มน่ากินนี่
ข้าวต้ม
เออ
นี่ก็มีกับข้าวแต่จะไปกินข้าวต้มทำไมล่ะกับข้าวแม่เพิ่งให้มาเต็มเลยเนี่ย
โอ้เยอะแยะเลยเลือกกินไม่ถูกเลย
โรตีโรตีดีกว่า
โรตีเหรอ
โรตีเราคนอยุธยาต้องกินโรตี
เออโอ้แล้วฉีกไม่เกรงใจกูเลยเนาะ
ก็จะแกะจะม้วนให้กินจะกินไหมล่ะ
มัน โอ้โหมัดแน่นเลย มันฟรี
คือกูอายุ33แล้ว
เออ
มึงไม่คิดจะเคารพกูมั่งไงไอ้เบล
แหมนับภาษาอะไรกับมึง
ทำไม
ขนาดพ่อมึงกูยังแช่งให้ตายเลย
มึงก็ขยันแช่งจังกูเห็นคนนู้นก็แช่งไอ้เต๋าก็แช่งใครก็แช่ง
มันเป็นการแสดง
ไม่ใช่หรอกและแกก็อยู่ให้เขาแช่งอยู่ได้
น่ะพ่อมึงนะ
หลบไปข้างในดิมันไม่เห็นมันจะได้ไม่แซว
แหมพอบอกพ่อมึงตายดีฮากันครืนกันครืนเอามากินข้าว
กินข้าวกินข้าว
อุ้ยตายแล้ว เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ก็ให้ถึงมือฉันตลอดเลยนะ
ลืมค่ะ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวจะโดน
ขอโทษด้วยนะมึงนี่ลืมตลอด
ว้าย
เฮ้ย
ตายแล้วนี่ พวกแกเป็นใครเนี่ยมากินโรตีฉันเนี่ยฮะนี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนี่มันบ้านของฉันแล้วก็มีข้าวของฉันด้วยหยุดเดี๋ยวนี้มันไม่ได้นี่มันโรตีของฉันโรตีของฉันมันกินไม่ได้นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็แค่นี้เองอ่ะ มึงแบ่งกันกินก็ได้เนี่ย อะไรวะ มึงแบ่งกันกินแล้ว
แบ่งไม่ได้เว้ย
ทำไมกันวะ
นี่มันพ่อข้าวของพ่อฉันนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงทำไม
ทำไมอ่ะ
มึงป้อนทำไม
บ่นหิวหิวหิวก็ป้อนนี่ไงล่ะ
กูรู้แล้วกูหิวแต่มันด่ากูอยู่เนี่ย
ไปแก้แค้น
นี่มันโรตีของฉัน
อุ้ย
มึงอย่ามาขี้ตู่แม่มึงให้กูมาเมื่อกี้
นี่มันข้าวของพ่อฉัน
ข้าวพ่อมึง
ใช่แกเป็นใครฮะ
กูเป็นใครไม่สำคัญจะแนะนำตัวให้รู้จัก โอ้ให้นามว่าสิงหนุวัฒน์ราชทายาทของเสด็จพ่อกฤษดาเจ้าของแผ่นดินสินุโร
คุณหนู ลงมาค่ะ เชิญทางนี้ค่ะเชิญทางนี้
เดี๋ยว หยุด
อะไรไหมคะ
เอาน้ำมาให้กูกินก่อน ขอบใจมาก
ไม่กินเสร็จจะตายด้วย แป้งติดคอมัน
ไอ้นั่นเขาป้อนซะจริงจังเลย ตั้งแต่กูเกิดมาแม้แต่พระมารดาผู้กำเนิดยังไม่เคยชี้หน้าด่ากูมึงคือคนแรกโทษฐานคือความตาย
ตายแล้ว ทำยังไงโทษ ตายแล้ว ไปด้วย
เอา เอ้ย เอาเฮ้ยเขาไปไหนกันแล้วอย่างม้วนโรตีอยู่เลยนะเฮ้ย
ตายแล้ว
เอา
เสียงอะไรเนี่ย
เอ้ย โอ้ กินไม่เกรงใจคนดูอีก เอาเอาเอ๊ เรียกคนดูกินอีก
เดี๋ยว
ปากดีเหรอ
นี่อะไรกันเนี่ยช่วยพี่ด้วยโอ๊ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ดาราวดีเข้ามาขวาง
โอ้โห นี่พอหนุ่ม กินขนาดนี้หิ้วกลับไปฝากพ่อไหม
พอเอาอะไรไอเบลห้าอย่าง
กูไปชด ประชดเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย
มี
ประชด
ปลาชด
เออ
มีเกล็ดหรือไม่มีเกล็ดแต่ปลาตัวนี้
มึงนี่จริงๆเลย
ใครอ่ะ
เจ้าเป็นใคร กล้าดียังไง มาทำร้ายพี่สาวของฉัน
ก็อีแพทย์สยาย